นะ เหือออกส่ำนิ้วก้อยนี่แหมพี่น้อง เขาเอิ้นว่าจั่งใด
อืม เขาก็เอิ้นว่าเหี่ยนั่นแหละ
อืม
<laughs> จะเอิ้นว่าหยัง
ภาษานี่เขาเอิ้น
เออ
ภาษาบ้านฉันเขาเอิ้นว่ามัน บอกบ่ถูก
อืมเออกินข้าวปะ ผมบอก สามารถ มะม่วงสุกก็ได้กินกับข้าวไปเนาะ
กินได้หมดล่ะ มะม่วงยำมะม่วงสุกกินได้หมด เอาลืมเอาแตงโมให้พ่อเนาะ
ก็นี่ดิกินอันนี้
กินได้บ่แต่มันบ่เห็นนะ
ก็คนกินบ่เดียว บัก
เดี๋ยวบ่หมดดอก
อืม
เพิ่นกินจั่งใดผู้เดียวก็ถามว่าเพิ่นอยากกินแตงโมนะพี่น้อง
มันมียา คุณได้กินนั่น
บ่เคยไปถูกแดดพี่น้องเอ้ย ตาสิสลบ
แจ่ว
คุณกัญญามีอะไรทานข้าวเย็นคะ
เป็นหยังกินแลงพี่น้อง เออนักจ๋ากันเด้อ ผมเรื่องหัวม่วนก่อน
พี่โจจ้าจีบ่
โซเลจ๋าที่จ่อยกัน
ก็โตฮ้อนแต่พอ
ต้องหอนกับมันเป็นหยังดอกมันแต่มัน
อุณหภูมิมันบ่
อืม
บ่บ่บ่
บ่เบิด เจ้าก็จะกินกับข้าวเหนียวอยู่เอ้ยกินกับข้าวเหนียวเลย <laughs> กินกับมะม่วง มะม่วงเทวดาซื้อมาให้พี่น้อง อืม แซ่บ มันได้กินฮอดในพุ่นล่ะคุณผู้ชม
ผู้ใดซื้อมาให้
นี่นะ
ลูกสาว
เทวดา ในพี่น้องเอ้ย ในอยู่ไสน้อในมัน
ยกถ้วยแกงมาให้สิซด
โอเค
ยกถ้วยแกง บ่เอาแล้วแม่นบ่
ครับ กินข้าว 6 โมงแล้ว
จ้า แล้วไปกินอยู่เฮือน แม่ว่าหมากม่วงสุกหลายเต็มต้นอยู่จังว่า
อ๋อ
แม่เขาไป แม่ไปเอาแตงโมให้พ่อ เพราะว่าเอามา
อืม สม อืม ขอบคุณครับ มา อิ่มแล้วบัดพี่น้องเอ้ย
โอ้ บุญวาสนา พ่อตากิน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านทุกคน มาเม้นมาแชร์มาติชมด้วยกันนะพี่น้อง ติชมหน่อยว่าเป็นแนวใด คอมเมนต์ติชม มาคอมเมนต์แหน่พี่น้อง เป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับ ร่ำรวย